มามามาต่อเลยคุณดีจ้ะดีจ้ะผมจะอัดไปเรื่อยๆอ่ะ วันหนึ่งก็ สองสามคลิป แล้วก็พอช่วงกลางวันผมก็เล่นของผมไปเรื่อยๆตกเย็นก็อัดประมาณนั้น ไปเก็บ ไปเก็บเหรียญ เอานี้ไปเดิน ว่าไงหนู มาร้อง หมาหมา ลูกหมา ใช้ รถคันที่สองมาตี <sighs> เสร็จ เออได้มาแล้ว เฟซได้ด้วย แปดร้อยละขาดอีกหนึ่งร้อยสุ่มได้อีกแพ็คหนึ่ง ผมจะอัพอะไรวะอัพตัวนี้ปะ อัพ damage จ๋าไปเลย ไม่พอ โอ้ยมันเตือนอ่ะกดดูไปก่อนแล้วกัน หรือว่ามีของขวัญให้ไม่มี ไอ้แฮงตัวเนี้ย น่าจะใช้ได้อยู่แต่ damage น่าจะน้อย จบจะได้ไม่ต้องแจ้งเตือน ตีต่อ เพิ่มมาแค่พันเดียวเองวะ อือหือไอตัวลูกซองข้างหลังเหรอ ธนู เจ็บอยู่ เราอะ ไม่ไหวว่ะคุณ สงสัยผมต้องใส่บัฟมาว่ะ ดูมันยิงเลย ไม่ไหวจริง พักไว้ว่าพักไว้เลยเฮ้ยมีการ์ด การ์ดสุ่มปะ การ์ดขาวข้างบนเนี่ย แป๊บนึงนะ มันเป็นการ์ดสุ่มเลยอะ นี่ปะ ไม่ใช่ คนละอย่างกัน เก็บนู่นนี่นั่นก่อน <coughs> ไฟฟ้าเต็มอีกแล้วปะเนี่ย โอ้ยยังตีไม่ได้ อาหารตอนเนี้ยเหลือเลยเหลือเลยอะ สามหมื่นหก ไปตีพวกนี้ดีกว่า ไอเหรียญ ผมลืมเลยอะ ว่ามันมีนี่อยู่อะ ว่านี่ว่านี่ผมมันทำมันมัน มันเสร็จแล้วอะ ย้ายเมืองอะ แล้วบ้านพวกอยู่ไหนเนี่ย เออย้ายมาอยู่นี่เลย ย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกับแคนตัวเองอะ เดี๋ยวรอ เล่นให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะสร้างเป็นแคนตัวเองมั่ง ตอนนี้อยู่ ร่วมกับเขาไปก่อน นี่ใครอะ เวลเจ็ดว่ะ นี่หนึ่งร้อยเพชร อีกคันหนึ่งก็เดินทับไปตีเล่น กดหาไปเยอะ ตีเก็บ เวล อันนี้มันต้องเลื่อนขั้นแล้วเราก็เปลี่ยนตัว เอาตัวพวกนี้มาใส่ แล้วก็เดินขบวนไป ไม่มีทหารร่วมทัพไปไม่ได้อีก ดี นี่ต้องเก็บวิวไปก่อนวะ จริงๆ คันที่สองตีต่อเลย ไม่ต้องกลัวไปเลย คันนี้เสร็จแล้ว เดินทัพ เวลหกหมดแล้วเหรอ มันได้ของไง มันได้ชิ้นส่วนอะไรสักอย่าง เหมือน เหมือนแผงวงจรอะ เอาไปแลกของเมื่อกี้ที่ผม คลิปไหนวะ คลิปที่แล้วมั้ง ที่ไปแลก เอา อี เอ็กซ์ พี มา ผมจะเก็บไว้แลกกันนี่ไง เอ่อ อะไรวะ เอ่อ ลืมเฉย แลก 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 แลกเหล็ก ใช่ นี่เลื่อนขั้นไปเลย มันเป็นการ์ดสีม่วง เอาคันที่สองไป คันแรกอย่าไปเก็บเวล เดินทัพ คันที่สองเหมือนเดิม คันนี้ก็ไปเก็บเวลต่อ นี่มันก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆคุณ ตอนนี้สู้อะไรไม่ค่อยไหวละ เวลหกไปไหนหมดวะ <sighs> วิวอัพไวเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีอะไรละ นอกรอบเหมือนเดิม อืมได้เยอะ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวนอน เดี๋ยวเราเก็บไปครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันจะนอน แล้วก็ข้ามวัน อืม ไม่ค่อยมีอะไรแล้วคุณ อืม นี่เนี่ยแผ่นเนี้ย แผงวงจรเสียหายจะไปแลกของ เก็บไว้เยอะๆ อีกสองวันมั้ง อีกสองสามวันมันรี ต้องรีบไปแลก โอเคคุณ ไว้ part หน้าแล้วกัน แยกย้ายไป แล้วเจอกัน บาย